สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับมุมมืดของพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลกัน ว่าในสมัยนั้นจะมีเรื่องราวที่เลวร้ายที่แปลกพิสดารกันถึงขนาดไหน ที่อาจจะทำให้คนที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้คาดไม่ถึงเลย ว่ามันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอในสมัยนั้น และก่อนที่ใครจะฟัง ผมก็แนะนำนะครับ ว่าอย่ากินข้าวไปแล้วฟังไป ให้กินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วฟัง เพราะเนื้อหาเหล่านี้มันก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควร ซึ่งบางคนอาจจะรับไม่ได้เลย และก่อนที่จะไปฟัง ผมขอแวะคุยเรื่องข่าวดังในประเทศไทยเกี่ยวกับพระสงฆ์เสพเมถุนกันสักแป๊บนะครับ ก็เพราะเหตุการณ์นี้แหละ เลยทำให้ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันอยู่ในตอนนี้ เกี่ยวกับข่าวดังในประเทศไทย ในเรื่องของพระสงฆ์ไปเสพเมถุนกับสีกา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสลดใจยิ่งนัก และพระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ล้วนเป็นผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตกันทั้งนั้น เป็นเจ้าคณะจังหวัด เป็นเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส เอาจริงๆ มันคือเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมดูข่าวนี้ครั้งแรกทำให้ผมรู้สึกเศร้าใจมากเลย แทนที่พระจะเป็นตัวอย่างที่ดี นำคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเผยแผ่มาปฏิบัติ แต่กลับเอาผ้าเหลืองมาหากินกันแบบนี้ แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ากันเลย และเด็กรุ่นใหม่ๆที่เติบโตมา พอเห็นข่าวแย่ๆแบบนี้เกี่ยวกับพระสงฆ์บ่อยๆ หรือแม้แต่คนที่เคยศรัทธาพระสงฆ์ในตอนนี้ ก็เริ่มที่จะไม่อยากทำบุญกับพระกันแล้วนะครับ บางคนนี่ถึงกับบอกทำบุญกับหมากับแมวยังดีสักกว่า เพราะเวลามีข่าวเกี่ยวกับพระที่ดี และข่าวที่เกี่ยวกับพระที่ไม่ดี ทุกคนรู้ไหม ว่าข่าวพระดีๆนั้นค่อนข้างเงียบนะครับ แต่พอข่าวพระไม่ดี คนจะให้ความสนใจกันเป็นพิเศษ มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนนั้นคิดว่าวงการพระนี้เริ่มไม่น่าศรัทธาแล้ว และผมจะขอบอกเลยนะครับ พระดีๆยังมีอีกเยอะ แต่แค่พวกท่านไม่ได้เป็นข่าว ดังนั้นอย่าเพิ่งเสื่อมศรัทธากับพระพุทธศาสนากันเลย เพราะธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นยังคงเหมือนเดิมตลอดตั้งแต่ 2,500 กว่าปีที่แล้วไม่เคยเปลี่ยนแปลง และการกระทำแบบนี้ที่พระไปเสพเมถุนกับสีกา วิบากกรรมอย่างเบาเลย คือเป็นเปรต เปรตนี่คืออย่างเบานะครับ ถ้าหนักกว่านั้นก็ลงนรก เหมือนในสมัยตอนที่พระมหาโมคคัลลานะเจอเปรตตนหนึ่ง เปรตตนนั้นลอยอยู่ในอากาศ และเปรตตนนั้นมีสังคติ มีบาตร มีประคตเอว คือเครื่องนุ่งห่มเป็นพระเลย แล้วเปรตตนนั้นมีไฟลุกท่วมร่างกายอยู่ตลอด ร้องครวญครางโหยหวนด้วยความทรมานแบบนั้น พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเปรตตนนี้เมื่อก่อนเป็นพระภิกษุอยู่ในยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อน แล้วพระภิกษุรูปนี้เป็นภิกษุมีความลามก โดยวิบากกรรมตรงนี้เลยทำให้มาเป็นเปรตชนิดนี้ ซึ่งคำว่าลามกนั้นไม่ได้หมายถึงเรื่องของทางเพศอย่างเดียวนะครับ แต่จะมีความหมายอย่างอื่นด้วย เช่น หยาบคาย หยาบช้า ต่ำทราม ชั่วร้าย ไม่ดีงาม เป็นต้น ทุกคนก็ลองคิดคิดดูนะครับ หากเป็นพระแล้วประพฤติตัวไม่ดีแบบนี้ เมื่อถึงวันที่ตายไป เขาจะได้รับวิบากกรรมแบบไหน เอาละครับ นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย เกี่ยวกับมุมมืดของพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาล ว่าพระสงฆ์ในสมัยนั้นจะมีเรื่องราวที่เลวร้ายเหมือนกับในปัจจุบันกันบ้างหรือเปล่า มาฟังกันครับ โดยเรื่องเหล่านี้จะเป็นเรื่องของการเสพเมถุน ก็คือการมีเพศสัมพันธ์กัน ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นผมบอกเลยว่าเลวร้ายกว่าตอนนี้มาก โดยผมจะเอาเรื่องการเสพเมถุนแบบเบาๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆไล่ไปในเรื่องที่หนักหนา เพราะถ้าเล่าเรื่องที่หนักก่อน เดี๋ยวใครหลายๆคนอาจจะรับไม่ได้ แล้วก็ปิดคลิปไปเลย คือในสมัยก่อนได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งไปเสพเมถุนกับสีกา ก็คือผู้หญิงนั่นเอง ก็ทำให้ปาราชิกขาดจากความเป็นพระไป อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ผมหมายถึงเหตุการณ์มันธรรมดา ซึ่งในปัจจุบันเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรแปลก แต่ถ้าถามถึงความผิดก็คือร้ายแรง ต้องขาดจากความเป็นพระเลย และคราวนี้พวกพระภิกษุทั้งหลายที่คิดจะหาวิธีเสพเมถุนแบบใหม่ๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นมา อย่างเช่น พระพุทธเจ้าห้ามเสพเมถุนกับสีกา ก็จะมีภิกษุบางรูปรู้และว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าห้ามเสพเมถุนกับสีกา นั้นเราก็เสพเมถุนกับบัณฑะซะเลย บัณฑะก็คือเพศชายที่ไม่ใช่ชายแท้นะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็อาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระอยู่ดี หรือมีอีกอย่างพระภิกษุนั้นคิดว่าถ้าเราไปเสพเมถุนตอนเป็นพระอยู่ เราก็ปาราชิกแน่เลย นั้นเราไม่สวมจีวรไม่สวมสบงเลยละกัน เราเปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าแบบคฤหัสถ์แบบชาวบ้านคนธรรมดา แล้วไปเสพเมถุน พอเสพเมถุนเสร็จก็ค่อยกลับมาใส่เครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุตามเดิม พระที่คิดแบบนี้ก็มีนะครับ สุดท้ายก็อาบัติปาราชิกอยู่ดี หรือพระอีกรูปไม่ใส่เครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุเลย แต่ไปเสพเมถุนแบบเปลือยกายเลย ถ้าให้ตีความก็คือ น่าจะถอดเครื่องนุ่งห่มของพระทั้งหมด แล้วเดินไปหาสีกาแบบนั้นเลย แบบเปลือยๆไม่ได้ใส่อะไรเพื่อเสพเมถุน สุดท้ายยังไงก็ปาราชิกอยู่ดี ทุกคนเห็นไหมครับ คนเรามันจะทำผิดก็จะหาช่องโหว่ตรงนู้นตรงนี้มาอ้าง เพื่อที่จะทำความผิด ซึ่งเอาง่ายๆ จะดูก็ดูที่เจตนาเลย เพราะเจตนาต้องการไปเสพเมถุนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำวิธีแบบไหน แปลกประหลาดแบบไหน เสพเมถุนก็คือเสพเมถุน ยังไงก็อาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระอยู่ดี ซึ่งการปาราชิกขาดจากความเป็นพระนั้น แม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นการกระทำผิดของพระรูปนั้น แต่ถ้าพระทำผิดไปแล้ว ยังไงก็ปาราชิกเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ คือขาดจากความเป็นพระตั้งแต่วินาทีที่ทำผิดเลย ไม่ต้องรอให้ใครมาจับสึกหรืออะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดปาราชิกขาดจากความเป็นพระไปแล้ว แล้วไม่มีคนเห็น แล้วก็ยังใส่เครื่องนุ่งห่มของพระอยู่ นั่นก็จะเรียกว่าพวกอารัชชีได้เลย ก็คือผู้ที่ไม่มีความละอายหรือหน้าด้านนั่นเอง จะใช้กับพระภิกษุพวกที่ชอบประพฤติผิดศีลผิดวินัยละเมิดพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งเอาจริงๆในสมัยนั้นยังมีพระพุทธเจ้าอยู่ ท่านก็รู้ได้ว่าพระภิกษุองค์ไหนทำผิดก็ปาราชิกเลย แต่ณปัจจุบันก็คงจะดูกันยากหน่อย อย่างพวกเราเนี่ยคนธรรมดาจะไปรู้ได้ยังไงว่าองค์ไหนคือพระจริงหรือพระปลอม บางทีปาราชิกไปแล้วด้วย แต่ก็ยังสวมเครื่องนุ่งห่มของพระภิกษุอยู่อย่างนั้น ยังไงนะตอนนี้จะเข้าไปกราบไหว้พระรูปไหน เราก็ต้องใช้ปัญญาของเราพิจารณาให้ดีๆด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นกาบโจรไปซะเปล่าๆ เอาแหละ นั้นกลับมาเข้าเรื่องในสมัยพุทธกาลกันต่อ ซึ่งจะมีการเสพเมถุนของพระภิกษุรูปหนึ่งที่ผมว่าเริ่มจะแปลกประหลาดแล้วแหละ โดยภิกษุรูปนี้ไม่ได้ไปเสพเมถุนกับผู้หญิงหรือผู้ชายหรือบัณฑะอะไรทั้งสิ้น แต่ภิกษุรูปนี้มีความผิดปกติอย่างหนึ่งเลยก็คือ ภิกษุรูปนี้มีหลังที่อ่อนมาก หรือมีความยืดหยุ่นสูงนั่นเอง โดยในครั้งนั้นภิกษุรูปนั้นเกิดความกำหนัดในกามอย่างมาก ก็เลยก้มตัวลงไป แล้วใช้ปากอมองค์กำเนิดของตนเอง องค์กำเนิดก็คืออวัยวะเพศนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ต้องอาบัติปาราชิกไป และมีภิกษุอีกรูป อันนี้ค่อนข้างแปลกก็คือภิกษุรูปนี้เป็นภิกษุที่มีองค์กำเนิดยาว ก็คือมีอวัยวะเพศที่ยาวมากๆ มีครั้งหนึ่ง ภิกษุรูปนี้เกิดความกำหนัดในกามอย่างมาก ก็เลยเอาองค์กำเนิดของตนเองเนี่ยสอดใส่เข้าไปในวัจมัคของตนเอง วัจมัคก็คือทวารหนักนั่นแหละครับ คือมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะจะมีใครกี่คนบนโลกใบนี้ที่สามารถทำแบบนี้ได้ สุดท้ายก็ต้องอาบัติปาราชิกไปนะครับ และในสมัยนั้นใช่ว่าเรื่องแปลกๆจะมีแค่ผู้ที่เป็นนักบวชนะครับ แต่ผู้หญิงในสมัยนั้นก็มีเรื่องแปลกๆเช่นเดียวกัน คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีภิกษุชื่อว่าสุนทละ ภิกษุรูปนี้บวชมาจากกรุงราชคฤห์แล้วกำลังเดินไปตามทาง และในระหว่างทางได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นพระสุนทละรูปนี้ แล้วก็บอกกับพระสุนทละไปว่านิมนต์ท่านหยุดก่อน เดี๋ยวฉันจะขอไหว้ท่าน พระสุนทละก็หยุดเดิน ผู้หญิงคนนั้นก็กราบไหว้พระสุนทละ และในขณะก้มลงไปกราบไหว้ ก็ได้เลิกผ้าของพระสุนทละขึ้นมา แล้วก็ใช้ปากอมไปที่องค์กำเนิดของท่าน แต่ท่านก็ปฏิเสธไปไม่ได้ยินดีด้วย และด้วยความกังวลนี้ พระสุนทละก็ได้ไปกราบทูลเรื่องนี้ให้พระพุทธเจ้าได้ฟัง เพราะกลัวว่าตนเองจะอาบัติปาราชิก พระพุทธเจ้าก็ถามกับพระสุนทละไปว่า เธอยินดีไหมกับเรื่องนี้ พระสุนทละก็บอกไปว่าไม่ได้ยินดี พระพุทธเจ้าก็บอกไปว่า ดูก่อนภิกษุ ภิกษุผู้ไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ นี่แหละครับ เพราะท่านไม่มีเจตนาจะเสพเมถุนแต่อย่างใด ท่านเลยไม่อาบัติปาราชิก เพราะใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ ว่าอยู่ๆจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกให้หยุด แล้วจะขอไหว้ท่าน อยู่ๆพอก้มลงไปก็เลิกผ้าของท่านขึ้นมา แล้วก็ใช้ปากอมไปที่องค์กำเนิด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พระสุนทละไม่ได้คิดอยู่แล้วว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ คือในสมัยก่อนน่ะผู้หญิงที่หลงรักพระก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี พระบางรูปก็หน้าตาหล่อผิวพรรณดีมากเลย ก็จะไม่ดูดีได้ไง เพราะบางท่านที่มาบวชก็มาจากลูกของเศรษฐี ลูกของกษัตริย์กันทั้งนั้น และก็ยังมีผู้หญิงอีกหลายๆคนนะครับที่ทำเรื่องแบบนี้ อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่ง ได้มีภิกษุรูปหนึ่งได้พักกลางวันอยู่ที่ป่าอันธวัน แถวเมืองสาวัตถี และได้จำวัดหลับอยู่ ในคราวนั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเลี้ยงโคเดินผ่านมา พอเห็นภิกษุรูปนี้นอนอยู่ อยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็เดินขึ้นไปนั่งค่อมตรงองค์กำเนิดของภิกษุรูปนั้นเลย แต่คราวนี้ภิกษุรูปนั้นเกิดความยินดีในการกระทำแบบนี้ ก็ทำอย่างนั้นจนเสร็จความต้องการ คราวนี้ก็คิดได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้ว ก็กังวลว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแน่เลย ก็เลยเข้าไปกราบทูลเรื่องนี้แก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว เห็นไหมครับ ก็เพราะว่าภิกษุรูปนี้นั้นยินดีกับการเสพเมถุนกับผู้หญิงคนนั้น เลยต้องอาบัติปาราชิก จะต่างกับพระสุนทละที่ท่านไม่ได้มีเจตนาเสพเมถุน และไม่ได้ยินดีด้วย เลยไม่อาบัติปาราชิก แต่เหตุการณ์ที่มีผู้หญิงมานั่งค่อมตอนพระภิกษุนั้นหลับ ก็มีพระหลายๆรูปนั้นโดนนะครับ แต่พระภิกษุบางรูปท่านไม่ยินดีและปฏิเสธไป ท่านก็ไม่อาบัติปาราชิก เอาแหละครับ นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงเหตุการณ์การเสพเมถุนที่ผมคิดว่ามันโหดร้ายและน่าสะอิดสะเอียนอย่างมาก คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปในป่าช้า แล้วก็ได้เห็นศพ ทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าภิกษุรูปนี้จะทำอะไร ใช่ครับ ภิกษุรูปนี้ได้เสพเมถุนกับศพนั้น แล้วก็ต้องอาบัติปาราชิกไป แต่แค่นั้นยังไม่พอ ได้มีภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปในป่าช้าเหมือนกัน แล้วเห็นศพ แต่ศพนั้นเป็นศพที่ศีรษะขาด ภิกษุรูปนั้นก็เลยเอาองค์กำเนิดของตนเอง สอดเข้าไปในปากของศพศีรษะขาดนั้น พอพระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ก็ให้ภิกษุรูปนั้นอาบัติปาราชิกไป และพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็มีภิกษุอีกรูปเหมือนกันเข้าไปในป่าช้า แล้วก็เจอศพที่ศีรษะขาดเช่นเดียวกัน แต่คราวนี้ภิกษุรูปนั้นพยายามเลี่ยงการสอดองค์กำเนิดให้กระทบปาก จึงทำการสอดองค์กำเนิดของตนเองโดยไม่ให้กระทบปาก ในการทำแบบนี้คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำยังไงถึงไม่ให้กระทบปากได้ แต่ก็มีบางคนตีความกันว่าภิกษุรูปนี้น่าจะสอดองค์กำเนิดของตนเองจากคอของศพนั้นเลย โดยไม่ได้สอดทางปาก แต่สอดจากคอมาเลย คือต้องเข้าใจนะว่านั่นคือศพที่ศีรษะขาด ก็น่าจะสอดจากคอขึ้นมาเลย สุดท้ายไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ ถ้ามีเจตนาในการเสพเมถุน ไม่ว่าจะเสพแบบไหน จะพยายามเลี่ยงยังไง ก็อาบัติปาราชิกอยู่ดี จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ยังมีอีกเยอะนะครับ แต่ผมว่าเอาแค่นี้กันก็น่าจะพอรู้กันได้แล้ว ว่าในสมัยพุทธกาลนั้นก็ยังมีพระที่ทำผิดวินัยกันค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยที่ว่าในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าของเรายังมีพระชนอยู่ยังไม่ดับขันธ์ปรินิพพาน ท่านก็จัดการกับพระภิกษุสงฆ์พวกนี้ได้ แต่อย่างปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับกันตามตรง พูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงรู้อยู่แก่ใจตัวเองอยู่แล้ว ว่าพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ก็มีพระที่ทำผิดวินัยกันค่อนข้างเยอะ และเยอะจริงๆ บางรูปบวชเป็นพระแต่มีเงินเยอะมากและเอาเงินไปใช้ส่วนตัวอีก อย่างข่าวล่าสุดเนี่ย ความผิดคือปาราชิกไปแล้ว ขาดจากความเป็นพระไปแล้ว แต่ก็ยังมานั่งให้ญาติโยมกราบไหว้ศรัทธากันอยู่ ซึ่งท่านก็ต้องมีความละอายใจกันบ้างนะครับ ถ้าเอาจริงๆ ยังละไม่ได้กับทางโลก ก็สึกแล้วมาอยู่กับทางโลกดีกว่า อย่าพึ่งไปทางธรรม เพราะไม่เช่นนั้นก็จะทำผิดไปหมด แล้ววิบากกรรมมันหนักกว่าตอนเป็นฆราวาสด้วย ญาติโยมบางคนเนี่ยศีลบริสุทธิ์กว่าพระอีก แต่ก็ไปนั่งกราบไหว้พระที่ปาราชิกไปแล้ว ก็เข้าใจได้แหละ เพราะญาติโยมเขาไม่รู้ว่าพระรูปนี้ปาราชิกไปแล้ว พวกเขาก็กราบไปเพราะคิดว่าพวกท่านศีลบริสุทธิ์กว่า เป็นผู้ประพฤติตัวที่ดีกว่า แต่หารู้ไม่ นั่นคือกำลังกราบพวกอลัชชีทั้งนั้น และผมจะบอกเลยนะว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไปญาติโยมหลายๆท่านจะมีความระเคืองใจกันอย่างมากในการทำบุญตักบาตรพระเพราะพวกเขาจะมาคิดกันว่าใส่อาหารให้พระรูปนี้ได้ไหมพระรูปนี้ดีหรือเปล่าถ้าเป็นพระไม่ดีให้อาหารไปก็เสียของเปล่าๆซึ่งณตอนนี้มีหลายท่านคิดอย่างนี้กันแล้วนะครับบางทีไม่ไหว้พระแล้วด้วยเพราะไม่สบายใจบางคนก็ไหว้แต่พระพุทธรูปอย่างเดียวเลยก็เพราะว่าไหว้แล้วสบายใจกว่าแต่ผมจะขอย้ำอีกทีนะครับพระดีๆที่ท่านปฏิบัติดียังมีอีกเยอะอย่าเสื่อมศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์เพียงเพราะพระบางรูปประพฤติชั่วไม่อยู่ในศีลในธรรมคำสอนธรรมะของพระพุทธเจ้ายังคงดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ยังไงวันนี้ผมก็ขอฝากเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ